สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้กับบ่าววุฒิก็ได้อ่อมเครื่องในไก่ครับพี่น้องใส่ผักชีลาวแน่ นี่ครับใส่ผักกาดขาวนะครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ แซ่บพี่น้อง กินไอ้ หอมไอ้ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ จำน้ำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง จับ ข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง นี่ครับตับตอนใหญ่เลยครับพี่น้อง สุดยอดครับแซ่บ เอ้ย เลียจากปากมันพี่น้องเนาะ ยอด แซ่บหลายครับ ถ้าก็ได้ยังกินเนาะครับพี่น้อง เอากินข้าวกินน้ำเนี่ยครับเด้อเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงครับพี่น้อง ทางฮ้อนความเนาะพี่น้องเนาะ แค่เรานอนกับเขาห่มเขายังได้ครับเด้อเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง อากาศเดี๋ยวนี้มันร้อนแห้งครับพี่น้อง เป็นห่วงครับพี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่นี่ครับ ออกจากไก่ยักษ์พัดลมกับบ่ได้แล้วพี่น้องร้อนหลาย คือมันจะเป็นผดนี่ครับพี่น้องคันจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่ คันแสบๆเนาะ ครับ เนี่ย นี่ครับ ตับไก่ ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ย นะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้อง ว่าบ่าววุฒิจะกินหยังต่อนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย